สวัสดีค่ะ วันนี้มนก็จะพาเพื่อนๆมาทำตำถั่วนะคะ มาดูส่วนผสมของเรากันเลยค่ะ มีพริก ถั่วนะคะ มะเขือเทศ ถั่วลันเตา มะนาว มะกอก กระเทียม น้ำตาล และน้ำปลาร้านะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ตำพริกให้ละเอียดนะคะ แล้วใส่กระเทียมนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาถั่วลงไปตำนะคะ ตำถั่วให้แตกนะคะ ก็จะใส่ถั่วไปเรื่อยๆ จะไม่ใส่ครั้งเดียวหมดนะคะ ตำถั่วละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ใส่มะกอกนะคะ ตามด้วยมะเขือนะคะ น้ำตาลนะคะ หวานน้อยหวานมากใส่ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ มะนาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะตำให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติตามความชอบเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะ จืดนิดนึงนะคะ มนก็จะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ มนก็จะโรยเมล็ดถั่วลันเตาลงไปนะคะ ตำถั่วของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ